ครับ มาแพรวออกไปเลยจ้า ต่อไปน้องพอใจ เก่งมากค่ะ ออกไปเลยค่ะ ไปเลย คนต่อไปลูก ได้ทุกคนค่ะ ได้ทุกคนไปเลยค่ะ ไปเลย ไป ออกไปเลยค่ะ ได้แล้วออกไปเลยนะ Khiree ให้เพื่อนเลยครับ เก่งมากครับ ไป เร็วๆ ออกมา ไป ต่อไปนาเดียจ้ะ
เอามาให้ครูกินด้วย
ไป ออกไปค่ะ ไปเลย ได้แล้วค่ะ ออกไปเลยค่ะ ออกไปเลยค่ะ นาเดียได้แล้วออกไปเลยค่ะ ออกไปเลยค่ะ นาเดียจ๋า ออกไปเลยค่ะ ได้รับแล้วออกไปเลยลูก จ้า ค่ะ มินนี่จ้า ไปเลยจ้า เก่งมากเลย ไป
เยี่ยม เยี่ยม
ไปค่ะ จ้า มาผู้ชาย ผู้ชาย บอย บอย เอาให้เพื่อนเลยครับ เก่งมากครับ ครับ ไป ไป ออกไปได้เลยครับ ครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับ ไป ของ Khiree หมดเลย ให้ Khiree เลย ครับ มาเร็ว ออกมา เก่งมาก ขอบคุณครับลูก เก่งมากครับ